เราจะมาเซอร์ไพรส์ของเล่นให้แป้งหอมกับปังหวานค่ะ ดูว่าเขาจะมีอาการเป็นยังไงนะคะ เมื่อเขาเจอเซอร์ไพรส์ของเล่นของเขา หลับตายังหลับตายัง หลับตายัง หลับตาหลับตา อ่ะหนึ่งสองสามเย่เย่กัน เย่ของเล่นแป้งหอมค่ะ อันนี้ของปังหวานเย่ก่อน ปังหวานเย่ก่อน
เย้
ขอบคุณค่าก่อน
จ้า
จ้าแอปแบลแอปแบลก่อน แอปแบลจ้าสวย
จ้า
ยิ้มสวย ยิ่งยง
อืม
ยง ใครชื่อปังหวานยกมือขึ้น
นี่
เก่งมากเอาไปเลยรางวัล คนละหนึ่งอัน ปังหอมได้อะไรอ่ะ
ได้รถ
ได้
สะพาน
รถ เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับยานพาหนะ ปังหวานได้อะไร
อืม
ได้หมีเกี่ยวกับสวนสัตว์ โอ้ ว้าว เด็กๆจะเล่นยังไงอ่ะ
แกะแกะ
อ่ะขอป๊าป๊า จุ๊บป๊าป๊าก่อน จุ๊บป๊าป๊าจุ๊บ
น้องหวาน จุ๊บก่อน
ป๊าป๊าปังหวานไปจุ๊บป๊าป๊า
อ่ะน้องเอาตัวนี้
ปักหวานจุ๊บก่อนไม่งั้นไม่พาแกะเล่นนะ อยากเล่นไหมอยากเล่นไหม
เออ
หนูจะเอาสิโป
หวาน
หวานไปจุ๊บป๊าป๊าก่อน
แม่ใครช่วยให้เนี่ย
แม่จ๋ากับป๊าป๊า
เก่งมาก
จับได้หอมเหรอ
ค่ะ
อยากเล่นใช่ไหมโอเค
ไป ไหนเล่นต่อกันยังไงจะต่อกันยังไงรู้ไหมว่าอะไรคืออะไรบ้าง
อันนี้เล่นเล่นตัวนี้ก่อนเนาะเล่นเล่นทีละอย่างนะ
ใช่ ใช่
โอ้โหชิ้นมันเริ่มเลย
มันมีที่แกะตรงปลายมันอะใช่ไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอ ตรงข้อต่อ
ไม่ได้ฉีก
นี่จะฉีกเอาเลย
โอ้
ว้าว ก็จะติดเหมือนเดิม
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้อะไรเนี่ย
มันต้องทำยังไง
ก็แค่ประดับเออแปะรูปตามชื่อ ฝึกเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ฝึกเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ยานพาหนะต่างๆนะคะ พี่แป้งหอมจะรู้ยานพาหนะอะไรบ้างอะตัวไหนรู้จะพี่ทอมบอกเพื่อนๆก่อนสิหนูรู้ตัวไหนบ้าง
เด เด เด
ก่อนแกะอะ
เด
police car อยู่ไหน
อะไร
police car เห็นไหม
เดเด
เห็น police car ยัง
เนี่ย
ไหน เอาลงมาเพื่อนไม่เห็นน่ะ ไม่ใช่
ทหารเลย
อันนั้น shoulder
นี่
ตุ๊กตุ๊ก
นี่
no ไหน ambulance ambulance รถพยาบาลน่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวแม่ผมจะแกะ จะแกะต่อเออ
อืม จะแกะแล้วก็จะประกอบเองใช่ไหมคะ
ใช่
จะจะจะติดตรงภาพไหมคะ
จับภาพ
จะติด
เอาลองติดดูสิคะปังหวานกำลังแกะหมูกับหมีกับเสือ
หนูหาภาพที่มันเหมือนกันแล้วก็ไปแปะลงนะลูกนะ
พูดพูดด้วยนะ
แกะตรงนี้อ๋อมันอยู่ไหนอ่ะ
มันคือรถอะไรอ่ะของหนูอ่ะ
นี่
อ่า มาแปะอย่างนี้
ตัวไหน
ตรงนี้แกะตรงนี้
ใช่หรอ
ใช่
ไม่ใช่ ผิด it's wrong
เนี่ย
change no on the top
นี่
on top no เอามือออกดิ
เอามัน
เอามือออกก่อน ไหนคะไหนสีน้ำเงิน
อืม อื ม
ไหน Sky Train นะ อันนั้นน่ะในมือหอมน่ะมันคือ
มัน
Sky Train Sky Train อยู่ไหน
อื
อยู่ข้างบนน่ะ
ม
ข้างบน
ข้างบนข้างบน
ใช่ ถูกต้องแล้วไหน
หนูอยากจะต่อ
ใจเย็น อยากจะไปช่วยน้องอีกแล้วของตัวเองยังไม่เสร็จเลย
แต่ อืม
อ่ะน้อง
เดี๋ยว
น้องก็สลับมาทางนี้แล้วค่ะ
เออมันอยู่ไหนอ่ะ
ก็ดูหน้ามันเหมือนอะไรอ่ะ
มันตัวอะไรอะลูก
ดูหน้ามันก่อน เจ้าจ๋อ
ตัวอะไร
จอ
monkey
Monkey อยู่ไหน monkey
ไหน monkey ไหนไหนฮะ ถูกต้องค่ะ
น้องขยับไปนั่นอย่างนี้
ไหนอันนี้คืออะไร
พี่หอมนี่
ไม่ไร
หืม
นี่
ไม่ใช่นะ
ปลากระบงซื้อกัน นี่นี่เอามา โอ้คือบ่คือโอ้ย
มา ต้องหัว
มาว่าซั่น
ต้องหัวเหรอ
ใช่ใช่โอ้ยบ่ได้คือจักแอะ
เขาทำมาไม่เหมือนใช่ไหมรูปมา
นี่อะไรอ่ะ
horse เนาะ
ช้าง elephant
ตัวนั้น elephant
yeah
อุ้ย อุ้ย มา
อืม
เอ้ย
มาไล่แห้งคักหูแต่ว่ามาไล่ซื่อๆ <laughs> ถุยคันบ่เขียนชื่อบอกนี่กูบ่รู้เลยโอ้อันนี้หมานี่เหมือนอยู่นี่พอได้อยู่หยวนได้อยู่
นี่อะไรอ่ะ
ฮะนี่ดูสิ
นี่ไง
อือฮึถูกต้อง โอ้ยกอริลลา
อู้แหละ
เบิ่งดูเบิ่งหน้ากอริลลาดู โอ้ย อย่าไปโทษเด็กน้อยนะคันแปลบ่ถูกขนาดพ่อก็ยังบ่ฮู้จักกอริลลาบ้าบ่
ไม่ใช่ป๊าป๊าน่ะแกะผิดมันไม่ใช่กอริลลาน่ะ มันอยู่ข้างล่าง
ไหน
ตัวสิบเก้า
เนี่ย
ใช
ก็บ่เหมือนคือเก่านั่นแหละ
่
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้กอริลลาสีขาว เนี่ยกอริลลาของนาเนี่ย
โอ้ยล่ะ
ค่ะ เขาทำให้แบบน่ารักไง คิคุอาโน
โอ้
อันนี้อะไร
เนะ
เอาซะงงเลยว่าตัวยังเป็นตัวยัง
อ่ะ อันนี้อะไร
หวานไปต่อติลูกไปต่อกับพี่แป้งหอม
สีชมพูเหรอ
อื
เร็ว
ม
ไปเร็วมันจะตกนั่น
อืม
นี่ใช่ไหมใช่ไหมดูหูใช่อยู่ใช่อยู่เฮ้ยกระต่ายวะซันโอ้ตายกูตาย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 แลบบิดกระต่ายวะซัน
อืม นี่โป
สีแดงสีแดงป้าเอาอาศัยสีมันเป็นหลักเลยตอนนี้
นี่โปหนูไหน
ไหนดูดูดูหน้ามันก่อนดูหน้ามันก่อนมือ
ติดตัวไหนผิด
นี่ฮิปโป
หัวเราะแล้วพี่หอม
ว่ากูเบลอร์เลย
นี่อะไร
ดูแมว ดูแมว cat แมวนี่ลูก เอามาใส่นี่
นี่
นี่แหละ cat แมว โอ้ยป๋าวิ่งป๋าวิ่งเลย
นี่
อันนั้นอะไร
ข่าวนี่
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
วะ
จ้ะแคทแมว
โอ้
ยัง
อันนี้แพนด้าเนี่ย
น้อง
อันนี้แพนด้าเนี่ย โอเค
เอาแพนด้าเหมือนใช่ไหม
โอเคแพนด้า ทั้งหมดนี้ดูง่ายสุดคือแพนด้า
น้องไอ้นั่งตรงนี้อ่านี่น้องไม่ใช่
น้องอย่ามั่ว
ไหนแพนด้าอยู่ไหนแพนด้าไม่ใส่ลูก
น้องมาที่รถน้องอยู่นี่เลยพี่หวานอยู่ตรงนี้ลูก
นี่แพนด้าอยู่เนี่ย
โตไม่โตไหม
tiger โอ้ยยังต่อไม่เสร็จเลย ต่อไปได้ไง
พี่แป้งหอมจ๋า พี่แป้งหอม ขอลาไปก่อนเร็ว ขอลาเพื่อนๆก่อนเร็ว
bye bye เล่นก่อน
เพื่อนๆก่อนลา เพื่อนๆก่อน
bye bye เพื่อน bye bye เพื่อนก่อนจะได้เล่น
อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนป๊าป๊าเก็บภาพก่อนเลยถ้างั้นน่ะ
เอาดีๆเอาดีๆดีๆดีๆ bye bye เพื่อนก่อนจะได้เล่นต่อ
bye bye
เอาพูดด้วยพูดด้วย
bye bye เพื่อนๆก่อน
พูดด้วย ให้เพื่อนติดตามด้วย เร็วๆ จะได้พาเล่นต่อนี่ จะเล่นต่อไหมคะ
กดแชร์กดแชร์ไลค์กดติดตามด้วยนะคะกงแกงกงแกง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร เป็น
ยังไงแม่ของด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หันมาดีๆสิไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืม
ไป
เพื่อนๆดีๆ โอเค
โอเคค่ะ
เอาปังหวาน bye bye ด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
จุ๊บด้วยจุ๊บ
ย
โอเค